มาครับเรามาทบทวนหลักการชลประทาน ก่อนสอบนะครับสำหรับคนที่จะสอบนายช่างชลประทาน หลักการชลประทานนะครับ เราต้องเข้าใจ 3 สิ่งด้วยกันนะครับ อันที่ 1 ก็คือดิน 1นะครับ1นะครับคือดิน 2นะครับคือน้ำ3นะครับคือพืช นะครับ ดิน น้ำพืชนะเราต้องเข้าใจ 3 จุดนี้ก่อน เมื่อเราเข้าใจองค์ประกอบว่า ดินที่เราจะปลูกเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ น้ำนะครับ น้ำที่เราจะให้กับพืชเนี่ย ระดับไหนนะครับพืชถึงต้องการละ ระดับไหนที่เราไม่ควรลดน้ำละนะครับ แล้วก็พืชเนี่ยพืชก็คือเป็นเรื่องของความต้องการน้ำของพืช ถ้าเรารู้ความต้องการน้ำของพืชนะครับว่าพืชต้องการเท่าไหร่ นะครับ เราก็สามารถที่จะวางแผนส่งน้ำให้กับพืชได้เท่านั้นนะครับโอเคไหมครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มตัวดูนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจองค์ประกอบของดินก่อนเพราะอะไรครับ พืชเนี่ยมันจะอยู่ไม่ได้นะมันต้องอยู่บนดิน ดิน นะครับ ดินเนี่ยเป็นที่อยู่ของก็คือรากของพืชก็จะอยู่ในดิน นะรากของพืชก็จะอยู่ในดิน เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งนะครับที่เราต้องรู้จักก่อนก็คือดิน นะว่าองค์ประกอบมันมีอะไรบ้าง องค์ประกอบของดินนะครับก็จะมี อินทรีย์อนินทรีย์อนินทรีย์ธาตุนะครับ ก็คือแร่ธาตุต่างๆ แล้วก็จะมี อินทรียสารนะครับ พวกฮิวมัสนะครับฮิวมัส ซากพืชซากสัตว์ต่างๆ เหล่านี้นะครับ แล้วก็อากาศ แล้วก็น้ำนะครับ มันจะต้องประกอบไปด้วย 4 อย่างนี้ด้วยกันนะครับ ทบทวนอีกทีนะครับ อันที่ 1 ก็คือพวกอนินทรียฐานก็คือพวกเป็นเม็ดนะครับ เม็ดดินนั่นเองนะเป็นเม็ดดิน อินทรียสารนะครับก็คือเป็นฮิวมัสนะเป็นฮิวมัสซากพืชซากสัตว์ อากาศก็คือช่องว่าง นะครับ ช่องว่างในเม็ดดิน แล้วก็น้ำนะครับ น้ำก็คือความชื้นนะครับ น้ำตรงนี้นะครับที่เราจะต้องเติมไปในเม็ดดินนะครับหมายความว่าน้ำที่ได้นะครับก็จะมีอย่างเช่นฝน ถ้าเกิดว่าฝนเนี่ยมันตกลงมาสม่ำเสมอใช่ไหมครับ เราก็ไม่ต้องทำการชลประทาน แต่ในสภาพความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นไหมครับ ไม่นะ เพราะอะไรครับ เพราะว่าฝนน่ะมันจะตกเป็นช่วงๆ โอเคไหมครับ สมมติว่าเราจะปลูกข้าวฤดูแล้งแบบนี้ นะครับ ถามว่าฤดูแล้งมีฝนไหมครับ ไม่มีนะครับพอไม่มีปุ๊บนะฮะ มันต้องใช้การชลประทานเข้ามาช่วยนะครับในการส่งน้ำ ซึ่งการชลประทานก็คือเป็นหลักการที่มนุษย์นะมนุษย์สร้างขึ้นนะครับ เครื่องมือที่มนุษย์สร้างขึ้นอย่างเช่นมีอะไรบ้างครับ อะไรนะครับที่มันสามารถเขาเรียกว่าเก็บน้ำในฤดูฝนได้ แล้วก็เอามาใช้ในฤดูแล้ง นะครับ ตัวนั้นก็คืออ่างเก็บน้ำโอเคไหมเวลาฝนตกมาปุ๊บเนี่ยอ่างเก็บน้ำเนี่ยมันจะเก็บน้ำฝนไว้ก่อน นะฮะแล้วก็อย่างหนึ่งเวลาฝนมันตกมามันเก็บน้ำฝนปั๊บเนี่ยก็คือมันรอการระบายนะครับเพราะว่าพอฝนตกปุ๊บน้ำทะเลก็หนุนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นการที่น้ำเนี่ยเก็บอยู่ในเขื่อนก่อนนะครับก็คือมันก็จะทำให้น้ำด้านท้ายน้ำเนี่ยระบายไปก่อนแล้วไอ้น้ำส่วนที่เก็บนั่นแหละมันมีประโยชน์ก็คือเราเอามาใช้ในหน้าแล้ง ดินทีนี้ดินน้ำใช่ไหมครับน้ำเรารู้แล้วทีนี้ก็พืชนะครับพืชการที่เราจะรู้ว่าเราจะ ทำการส่งน้ำให้กับพืชได้นะครับเราต้องมีการคำนวณ แล้วมันจะมี2ปัจจัยนะครับที่เราจะต้องคำนวณนะครับก็คือเราต้องรู้นะครับก็คืออันที่1ก็คือ เรื่องของการระเหย นะครับการระเหยของน้ำ นะครับการระเหยของน้ำ นะอันที่1อันที่2คือการคายน้ำของพืชนะครับ พืชนะครับมันต้องการการคายน้ำเพราะอะไรว่ามันจะช่วยในการ สร้างการเจริญเติบโตถ้าเกิดว่าพืชนะครับไม่สามารถคายน้ำได้ก็คือ เราไม่สามารถส่งน้ำไปยังไปครบกระบวนการมันได้นะครับพืชก็จะเขาเรียกว่าจะเริ่มเหี่ยวเฉานะครับเหี่ยวเฉาแล้วก็ตายไปในที่สุดเพราะฉะนั้น นะครับ2ปัจจัย ที่เราจะต้องรู้นะครับก่อนที่จะส่งนะครับก็คือ1เรื่องของการระเหยการระเหยนะครับเราวัดด้วยอะไรครับ ถาดวัดการระเหย การระเหยนะครับ หรือเราเรียกว่า class A pan นะครับ แล้ว การที่จะให้น้ำกับพืชนะครับก็คือ เราก็ ส่งน้ำนะครับส่งน้ำเนี่ยการชลประทานก็คือส่งน้ำไปยังช่องว่างนี่แหละ นะครับ นะ ในพอเราส่งน้ำไปปั๊บนะฮะน้ำก็จะซึมไปในช่องว่างนะครับ ซึ่ง ในเม็ดดินเนี่ยมันก็จะมีรากนะครับรากก็จะอยู่ช่องตามช่องว่างของพืชเนี่ยตรงนี้ก็จะมีราก นะครับในราก ก็จะมีรากขนนะครับรากขนทำการดูดน้ำซึ่งหลักการชลประทานก็คือเราจะต้องส่งน้ำหรือความชื้นนี่แหละครับ เข้าไปยังในเขตรากพืช นะครับโอเคไหมครับ ไปต่อ ทีนี้เราก็มาดูแต่ละส่วนนะครับว่านะครับ ลักษณะของดินนะครับดินเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับยกตัวอย่าง ดินทรายนะครับดินทรายเนี่ย นะครับ ความชื้นที่พืชสามารถนำเอาไปใช้ได้นะครับ 0.6 นะครับ 0.6 ส่วนลองดูดินทรายกับดินเหนียวแล้วกันนะครับเราจะได้เปรียบเทียบกันง่ายๆนะครับ ระหว่างดินทรายกับดินเหนียวเนี่ยความชื้นที่พืชนำไปได้เนี่ยนะครับดินทราย 0.6 มิลลิเมตรต่อชั่วโมงส่วนดินเหนียวเนี่ย 2.0 มิลลิเมตรต่อชั่วโมงตัวนี้คืออะไรครับ หมายความว่าดินเหนียวเนี่ยมีการอุ้มน้ำก็เรียกอุ้มน้ำได้ดีกว่าดินทราย นะครับเพราะฉะนั้นดินเหนียวเนี่ยเมื่อมันอุ้มน้ำได้ดีเนี่ย นะครับน้ำก็จะอยู่นานนะครับอยู่นาน พืชที่นิยมปลูกนะครับก็อย่างเช่นข้าว นะครับข้าวเนี่ยเพราะว่าข้าวเนี่ยต้องการให้น้ำนี่ท่วม ดินทรายเนี่ยก็หมายความว่า พอเราลดน้ำไปปั๊บเนี่ยก็คือน้ำก็จะซึมลงใต้ดินหมดนะครับมันก็จะมีน้ำบางส่วนเหลือซึ่งอยู่ประมาณนี้นะครับไม่มากพอเพราะฉะนั้นดินนะครับดินที่เรานิยมนะครับเอามาทำการ ปลูกต้นไม้นะครับก็คืออยู่ระหว่างดินเหนียวกับดินร่วนนี่แหละนะครับ อยู่ระหว่างดินเหนียวกับดินทรายนะครับก็คือดินร่วน ดินร่วนเนี่ยมันก็เขาเรียกว่า มันกำลังพอดีนะครับพอดีเหมือนที่เราบอกนะครับ ดินมันจะมีเม็ดดินนะครับมีเม็ดดิน มี สารอินทรีย์ถูกไหมครับแล้วก็มีน้ำไอ้น้ำนี่ก็จะอยู่ ในช่องว่างของเม็ดดิน อีกคุณสมบัติหนึ่งของดินนะครับที่เราจะต้องดูก็คือ อัตราการซึมผ่าน ผิวอัตราการซึมของน้ำผ่านผิวดินนะครับ ดูดินทรายนะครับดินทรายเนี่ย ผิวดินเป็นอย่างนี้นะครับเวลาเราให้น้ำมาเนี่ยน้ำมันจะซึมเร็วนะครับมากกว่า20มิลลิเมตรต่อชั่วโมงถ้าดินเหนียวก็คือซึมช้า นะครับ ตัวนี้เอาไปเหมาะนะครับในการเลือกชนิดของพืชที่ปลูก ทีนี้มาดูโครงสร้างของพืชบ้างนะครับเหมือนที่บอกนะครับ ราก นะครับรากพืชเนี่ย เรารู้แล้วใช่ไหมครับว่าดินเนี่ยมันประกอบด้วยเม็ดดินนะครับมันจะมีช่องว่างอยู่ด้วย ทีนี้ไอ้รากพืชพวกนี้นะครับมันก็จะไปอยู่ตามช่องว่างของเม็ดดิน ช่องว่างของเม็ดดินซึ่งในช่องว่างของเม็ดดินจะมีรากพืชอยู่ นะครับรากพืชอยู่ รากพืชประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับเนี่ยก็คือ หมายถึงว่ารากของพืชนะครับก็จะมีรากขนอ่อนนะครับ อันนี้อากาศในดินอันนี้คือน้ำในดินนี่นะครับก็คือมันจะแทรกอยู่ตามช่องว่างซึ่งตัวนี้มันจะสัมผัส กับช่องว่างในช่องว่างก็จะมีน้ำอยู่ นะครับ เวลาแล้วก็พืชก็จะดูดน้ำนะครับ ดูดน้ำผ่านทางรากนี่แหละขึ้นไปเลี้ยงข้างบนนะครับขึ้นไปเลี้ยงข้างบนเพราะฉะนั้นนะครับหลักการชลประทานก็คือเราต้องหาน้ำหรือความชื้นนั่นเอง โอเคครับหาน้ำหรือความชื้นเนี่ยเพื่อเติมเข้าไป ในช่องว่างของเม็ดดิน เพื่อทำอะไรครับเพื่อทำให้พืชเนี่ยดูดขึ้นไป ทำอะไรครับเจริญเติบโตสังเคราะห์แสงและทำการคายน้ำออกมา ถึงจะครบกระบวนการ ถ้าพืชไม่ทำการคายน้ำก็คือพืชก็จะตาย หมายความว่าพืชไม่คายน้ำเกิดอะไรขึ้นครับ พืชก็จะเขาเรียกว่ามันไม่มีความชื้นเติมเข้าไปก็คือมันแห้ง พอมันแห้งปุ๊บเนี่ยพืชก็จะเก็บน้ำเอาไว้นะครับทำให้พืชไม่เจริญเติบโต พอพืชไม่เจริญเติบโต พืชก็จะตาย เวลาเรารดน้ำนะครับ อันนี้ก็คือเขตรากพืชนะครับ สังเกตดูนะครับ ความชื้นที่พืชนำไปใช้เนี่ย 40% นะครับ ในส่วน D ส่วน C นะ อันนี้บางทีข้อสอบเขาก็ถามนะว่า อันนี้ความลึกในเขตรากพืช D นะครับ เขตรากพืชก็คือ นับจากผิวด้านบนนะจนปลายสุดของรากพืชเนี่ย พืชที่นำเอาไปใช้ด้านดีได้มากที่สุดก็คือ D ส่วน 4 นะครับ D ส่วน 4 จากข้างบนมานะครับ เวลาเราให้น้ำหยดนะครับ เราก็หยดให้บริเวณตรงนี้นะครับ เพื่อให้พืชเนี่ยเอาไปใช้ได้ดี ทีนี้นะครับ เมื่อไหร่นะครับ เมื่อไหร่เนี่ยเราควรจะเขาเรียกว่า เมื่อไหร่เนี่ยเราควรจะรดน้ำ เมื่อไหร่ เรา ควร จะ รดน้ำ การรดน้ำก็คือหมายว่าพืชต้องการ ถ้าพืชต้องการแล้วเราไม่รดเนี่ยก็คือพืชตายนะเพราะฉะนั้น เราก็จะรู้เราก็จะมีเขาเรียกว่า มันจะมีตัววัดนะครับว่าเฮ้ยเมื่อไหร่เนี่ยเราควรจะรดน้ำได้แล้วนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูนะครับว่า ตัวนี้ เป็นเขตของดินแล้วกันนะครับดิน นะตอนที่น้ำเนี่ยมันตกตอนที่ฝนตกลงมาหรือตอนที่เรารดน้ำเข้ามานะครับนะ น้ำ นะครับตอนที่เรารดน้ำเนี่ยไอ้นี้เป็นเม็ดดินนะเม็ดดิน อันนี้รากพืชนะครับรากพืช ตอนที่เรารดน้ำใหม่ๆนะครับน้ำก็จะเต็มนี่เลย นะครับน้ำก็จะเต็มนี่เลย นะครับน้ำก็จะเต็มนี่เลย นะตอนที่เรารดน้ำใหม่ๆตรงจุดนี้นะครับตรงจุดนี้เนี่ย เขาเรียกว่าเป็นน้ำอิสระนะครับหมายถึงว่าน้ำเต็มช่องว่างเลยเต็มช่องว่างเลย ตรงจุดนี้เนี่ยพืชไม่สามารถเอาไปใช้ได้ นะครับไม่สามารถเอาไปใช้ได้จนสักพักหนึ่งนะครับจนสักพักหนึ่งเนี่ย สักพักหนึ่งน้ำเริ่มระบายออกข้างล่าง นะครับน้ำเนี่ยมันเริ่มไหลออกข้างล่างแล้วมันจนบางส่วนเนี่ยมันเหลือนะครับ ตอนที่น้ำเต็มเนี่ยพืชไม่สามารถเอาไปใช้ได้ก็คืออยู่ในช่วงของน้ำอิสระ นะครับทีนี้นะครับทีนี้เนี่ยช่วงที่ น้ำยังหลงเหลือนะครับจากการระบายสู่ชั้นดินข้างล่างเนี่ยตรงนี้เราเรียกว่า น้ำซับนะครับน้ำซับ ซึ่งน้ำซับเนี่ยพืชจะเอาดูดออกไปได้ นะครับดูดออกไปได้ จนถึงจุดหนึ่งนะครับจนพืชดูดไปหมดแล้ว นะครับดูดไปหมดแล้วพอดูดไปปุ๊บเนี่ยก็คือไอ้น้ำ ตรงที่เขาเรียกว่าน้ำซับเนี่ยนะครับเนี่ยตรงนี้พืชเริ่มดูดไป หมดแล้วพืชเอาไปใช้ในการสังเคราะห์แสงหมดแล้วถูกไหมครับ มันจะถึงจุดที่พืชดูดไม่ได้แล้วไม่มีน้ำจะให้ดูด คือมันไม่มีน้ำจะให้ดูดแล้วไอ้ตรงจุดที่ไม่มีน้ำจะให้ดูดเนี่ยครับเราเรียกว่าจุดเหี่ยวเฉาถาวร นะครับจุดนี้เราเรียกว่าจุดเหี่ยวเฉาถาวร นะครับจุดเหี่ยวเฉาถาวรเนี่ยเราเรียกว่า permanent ไอ้ที่แปลว่าถาวรนะครับ permanent wilting point ก็คือจุดเหี่ยวเฉาถาวรถ้าเลยจุดนี้แล้วนะครับก็คือไม่สามารถดูดไปแล้ว นะจุดตรงนี้นะครับจุดตรงนี้แหละที่เราจะต้องเอาความชื้นมาใส่ นะครับที่เราจะต้องรดน้ำแล้วแหละ หมายความว่ารดน้ำเพื่ออะไรครับเพื่อให้พืชเนี่ย เพื่อให้ระดับน้ำเนี่ยกลายมาเป็นอยู่ในช่วงประมาณน้ำซับ น้ำซับเนี่ยภาษาอังกฤษเราเรียกว่า moisture นะ moisture ช่วงน้ำอิสระเราเรียกว่าในช่วง saturate อิ่มตัว saturation ช่วง moisture เนี่ยแหละครับพืชสามารถเอาไปใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้น เราในฐานะของวิศวกรหรือนายช่างชลประทานนะครับเราต้องให้น้ำอยู่ในช่วงของ ช่วงน้ำซับนะครับก็คือความชื้นที่เป็นประโยชน์ต่อพืช นะ เราจะต้องระวังนะครับไม่ให้เกินจุดเหี่ยวเฉานะครับก็คือดินมันแห้งแล้วล่ะมันดูดน้ำจนหมดมันเขาเรียกว่าแห้ง พอถึงจุดนี้นะครับเราต้องทำการให้น้ำนะครับวิธีการให้น้ำก็จะมีอยู่หลายวิธีด้วยกันนะครับนะยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่น1สปริงเกอร์ ก็คือฉีดฝอยนะครับฉีดฝอยไอ้ข้อดีของมันนะครับก็คือ เขาเรียกว่า เร็วนะครับแต่ข้อเสียของมันก็คือมันสิ้นเปลืองเยอะนะครับอันที่2นะครับอาจจะเป็นน้ำหยด น้ำหยดข้อดีของมันนะครับก็คือ น้ำหยดเนี่ยเขาจะให้ตรงรากพืชเลยก็คือพืชเอาไปใช้ได้เลย นะครับอันที่3แต่ว่าพวก2อันแรกเนี่ย ข้อดีมันก็คือมันตรงจุดนะครับแต่ว่าข้อเสียมันคือมันแพง แล้วก็กรมชลตอนนี้ก็คือนิยมนะครับใช้เขาเรียกว่า คูส่งน้ำนะครับคูส่งน้ำ เป็นแบบ Open Channel นะครับ ข้อดีของมันก็คือมันถูกนะครับแต่ข้อเสียของมันก็คือมันประสิทธิภาพการให้น้ำเนี่ยจะสู้พวกสปริงเกอร์ไม่ได้นะครับโอเคนะครับอันนี้ก็คือถือว่ามาเป็นการปูบทคร่าวๆนะครับถ้าน้องคนไหนนะครับสนใจที่ จะติวสอบนะครับเข้มข้นเลยนะครับเข้มข้นเลยนะครับเราจะมีการเรียง step นะครับตั้งแต่แรกจนถึงสุดท้ายเลยนะครับแล้วก็น้องในคอร์สบางคนนะครับอย่างเช่นนายช่างน้ำพุเนี่ย อ่านเล่มนี้นะครับติดถึง3กรมทีเดียวนะครับเช่นกรมชลกรมโยธา นะครับ แล้วก็กรมทางหลวง เล่มเดียวนะครับติดถึง3กรมเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครสนใจนะครับเรามีคอร์สออนไลน์แถมอีบุ๊กด้วยนะครับสอบนายช่างชลประทานนะครับถ้าใครสนใจนะครับสามารถไปที่ www นะครับ doy10x.com ได้นะครับ ในนั้นจะมีข้อสอบอยู่500คนนะครับแล้วก็ผลงานการสอบของนักเรียนของเรานะครับ เยอะมากนะครับที่สอบติดเนี่ยนะครับผ่านในรอบของนายช่างชลประทานบางคนนะครับได้บรรจุเป็นข้าราชการไปแล้วนะครับถ้าใครสนใจนะครับไปที่ www.doy10x.com แล้วก็ไปสามารถสมัครเรียนได้นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ